หัวเราะเซวาตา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 ปีโป้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายไม่ต้องโกนเอาร้องให้ดังออกมา
มาแล้ว ใช่มา มาหนึ่งแป๊บ มาทักทายจีฮัลโหล ผื่นเป็นไงบ้าง คือมินอะเป็นคนที่เป็นลมพิษง่ายอยู่แล้ว เป็นตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วเหมือนช่วงที่อากาศเปลี่ยนอะ พออากาศเย็นอะมินเริ่มเป็นแล้วอะ แต่ว่ามันจะมาตอนกลางคืนอะ จะเริ่มรู้สึกคันแหละ <laughs> คืออาบน้ำก็ไม่ช่วย มันก็เป็นอยู่ดีไม่รู้เหมือนกัน คิดว่าเป็นที่อากาศนะคะ ที่ขามันก็ยุบแล้ว คือมันหายบวมแต่ว่ามันก็เป็นรอยแดงๆ แต่ว่ามันจะค่อยๆหาย แต่ว่าเหมือนช่วงเนี้ยมันก็เป็นเรื่อยๆอะ ใช่คิดว่าเป็นเพราะว่าฝุ่นเยอะ เพราะว่ามินเป็นคนแบบผิวค่อนข้างแพ้ง่ายอะมากๆอะไรเงี้ยค่ะ คือบางทีอ่ะมันจะมีช่วงแบบปกตินะ ปกติจะเป็นแค่ช่วงหน้าร้อน หน้าร้อนจะเป็นบ่อยมากแบบตามข้อพับอะไรเงี้ย ก็จะขึ้นเป็นผื่นเลยอะ เหมือนว่ามันร้อนอะไรเงี้ย อาบน้ำผิวยิ่งแห้งผื่นยิ่งขึ้น ก็คิดว่าเกี่ยวเหมือนกันค่ะ แบบคิด เพราะว่ามินเป็นคนค่อนข้างผิวแห้งอยู่แล้ว แล้วก็พอพออากาศมันเย็นมากๆ มันก็ยิ่งแห้งอะไรเงี้ย แต่จริงๆไม่ได้กินยาก็ก็ยุบนะคะ ก็ก็ยุบเหมือนกัน เพราะว่ามินเป็นบ่อยมาก แต่ว่าไม่ได้แบบถึงขนาดว่าหายใจไม่ออกอะไรเงี้ย ไม่เคยเป็น ไม่เคยเป็นถึงขนาดนั้น ตอนแรกแบบว่าจะไปทำเทส แล้วก็เห็นที่วีไปทำ เพราะว่าแต่วีทำเทสกับผิวหนังใช่ป่ะ แล้วมินก็รู้สึกว่ามินไม่อยากไม่อยากทำ เพราะมินเห็นว่าสมมติถ้าเราแพ้มันจะเป็นแผลเลยอะมินก็รู้สึกว่าไม่อยากไม่อยากทำหรือว่าจะต้องมีช่วงเวลาพักฟื้น แล้วมินก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อมันเจาะเลือดตรวจได้ด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็เลยกะว่าเออเดี๋ยวไปเจาะเลือดตรวจแบบหาว่าเวลาว่างๆแบบชวนเพื่อนไปตรวจ เพราะก็มีเพื่อนหลายคนที่แบบค่อนข้างแพ้เหมือนกันแบบอะไรเงี้ย แล้วก็คุยกันว่าเออเดี๋ยวไปตรวจ แต่ว่าเหมือนช่วงเนี้ยก็ทุกคนก็จะบอกว่าถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งไปโรงพยาบาล ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือยังไม่ควรไปหรือว่าควรไปเลยดีนะ ไปตรวจแบบพี่เชอร์หลายตังค์อยู่นะ <laughs> เป็นเป็นหมื่นอยู่นะ ถ้าตรวจแบบพี่เชอร์อะ แต่ว่าเหมือนของพี่เชอร์นี่แบบมันรู้หมดเลยแบบว่าเรียกว่าอะไรแพ้แฝงเหรออาการแพ้แฝงแบบกินอะไรแล้วแพ้อะไรเงี้ยแฝงก็ก็คือรู้หมดเลยเหมือนสองร้อยกว่าชนิดมั้งรู้หมดเลยคือค่อนข้างเยอะมากมือใครข้างหลังไม่มี ไม่มีมือจะได้หาสาเหตุของการปากบวมเอออันอันนี้ก็อยากรู้เหมือนกันเออใช่ไหมเหมือนหลายคนบอกว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยไอตอนพอไอตอนช่วงที่แบบไปได้ก็ไม่ค่อยว่างอะไรเงี้ยพอว่างทีแบบว่างแค่วันนึงก็อยากกลับบ้าน <laughs> ก็เลยแบบเออไม่ได้ว่างไปสักที เมื่อวานออกกำลังกายสนุกไหมตลกมากเลยคือมีนาเห็นน้องออกกำลังกายเพราะว่ามีนาเบี้ยวนัดวีบ่อยมากมีก็เลยแบบแล้วพอเห็นน้องออกมีก็เลยเดินไปดูซะหน่อยอะไรเงี้ยแล้วมีก็กะว่ามีนาจะไปแพงสักสามสิบวินาทีพอละ ถือว่าได้ออกแล้วสบายใจ <laughs> แต่ว่าวีก็เป็นเทรนเนอร์บอกว่าพี่มินมาทำ <laughs> เดี๋ยววีจะบอกให้ทำท่านี้ท่านี้อะไรเงี้ย คือมินไม่ได้ทำท่านั้นในสามนาทีนะมินหมายถึงว่ามินทำหลายๆท่าในสามนาที ก็คือแค่สามนาทีทุกคนแทบไม่ได้อะไรเลย การที่มินกินแบบกินแป้งไปหนึ่งชิ้นก็คือยังไม่ออกเลย เบี้ยวน้องเนยด้วยนี่ มินไม่ได้เบี้ยวน้องเนย แต่ว่าวันนี้มินไปทำงานมา แล้วมินก็คุยกันอยู่แล้ว คือเหมือนเนยต้องเข้ามาที่หออยู่แล้ว เนยก็เลยถามมินว่า เออพี่มินอยู่หอไหม เพราะว่านัดกันกินข้าวบ่อยมาก แล้วก็ไม่ได้กินบ่อยมาก <laughs> แบบว่ามันล่มตลอดเลย คือเวลามันไม่ตรงกันอะไรเงี้ย หรือว่าบางทีมันเออมันคลาดเคลื่อน ก็เลยไม่ได้กินด้วยกันสักทีอะไรเงี้ย แล้ววันนี้เนยก็เหมือนต้องมาพอดี ก็เลยถามมินว่าเออมินอยู่ไหม จะได้แบบกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ย แล้วเนยอยากไลฟ์ด้วย แล้วไลฟ์ด้วยกัน มินก็บอกว่าเออมินก็เลยบอกว่ามินทำงานอะไรเงี้ย แต่เย็นๆนะจะบอกอีกทีว่าเสร็จทันไหม แล้วเหมือนน้องเสร็จเร็ว เออใช่น้องก็เลยต้องกลับก่อนอะไรเงี้ย ก็เลยแบบไม่ได้ไลฟ์ด้วยกัน ก็คือล่มไปอีก <laughs> คือไลฟ์กันมานานมากหลายรอบแล้ว แล้วก็คือไม่ได้ อย่างเรื่องไลฟ์เนี่ยคุยกันมาไว้นานตั้งแต่โควิดปีที่แล้ว <laughs> ที่ทุกคนบอกว่าให้ไลฟ์ด้วยกันอะไรเงี้ย แล้วก็เออแล้วก็ไม่ตรงกันสักที รับไวเวอร์ ก็คือมินเล่นโทรศัพท์อยู่พอดี คือมินเพิ่งถึงห้องอะไรเงี้ย เพิ่งถึงหอ แล้วก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ ไม่ได้ล่อลวง <laughs> ไม่ได้ล่อลวง แค่บอกว่าว่างอะไรเงี้ย ว่างๆเหงามานอนได้อะไรอย่างงี้ <laughs> โทรหาคนแรกเลยนะ อ๋อ <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่งคุยกัน เพิ่งคุยกันพอดีว่าวันนี้ วันนี้แบบเออจะนัดเจอกันแต่ว่าไม่ได้เจอ ถ้าเนยมานอนจริงเขินไหม มานอนก่อน <laughs> มานอนให้ได้ก่อน อะไรอะผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือน <laughs> มีใคร มีใครทักพี่เชอร์ไป ทุกคนแท็กพี่เชอร์ไปเหรอ เรื่องนี้ตรวจ ก็คือตอนเมื่อต้นไลฟ์ใช่ไหมคะ มินบอกว่ามินพูดถึงเรื่องการตรวจว่ามินแพ้อะไร แล้วมินก็บอกพูดถึงว่าพี่เชอร์ไม่ตรวจมา แต่ว่ามันแพง <laughs> พี่เชอร์บอกว่า มินแต่มันผ่อนได้ <laughs> เออมันผ่อนได้ <laughs> ตลก อ๋อขอบคุณค่ะ ข่าวสารถึงเร็วเหมือนกัน <laughs> ถึงเร็วมาก <laughs> บอกว่าอืมเน้นๆมันผ่อนได้นะเร็วไม่ต้องจ่ายทีเดียว อ๋อ <laughs> โอเค <laughs> อืมไวมาก <laughs> อ่ะ พูดถึงพี่เชอร์เดี๋ยวไปยืมเครื่องเลเซอร์ที่ห้องได้ไหม <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้าคลินิกนานละ ดูไลฟ์อยู่ปะเนี่ย <laughs> หรือว่าดูอยู่ เออ ไหม แต่พรุ่งนี้ตื่นเช้าอะไรไว้พรุ่งนี้ละกัน พรุ่งนี้นะผมไม่ได้เข้าคลินิกเชอปางอารีกุลนานละ ช่วงนี้แบบหน้าไม่ได้บำรุงเลย ให้เชอผ่อนให้ ให้ผ่อนให้เลย โอ้โหให้ผ่อนให้เลย แล้วพี่เชอร์อะทุกคนเป็นคนที่แบบใจดีอะแบบขี้ใจดีอะแบบว่าขออะไรก็คือให้จริงๆนะ แบบว่ามินเคย อย่างตอนที่มินเคยลงว่าแบบพี่เชอร์ซื้อเทียนหอมให้เออคือเหมือนมินลงอะไรไม่รู้อะแล้วเขาก็บอกว่าเหมือนเก่งเก่งมากเก่งมากอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วมินก็เลยบอกเขาว่าเฮ้ยเฮ้ยเก่งงี้ต้องได้รางวัลนะอะไรอย่างเงี้ย คือมินอะก็คือพูดเล่นอะไรเงี้ยแบบขอรางวัลอะไรเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะมีบางส่วนเนาะแต่เลยผมแพ้ โอ้โหพี่เชอร์มาต่อ นี่คลินิกเชอปังตอนนี้เป็นแพทย์แพทย์หญิงเชอปังนะกำลังอธิบายอยู่ ขอบคุณมากค่ะพี่เชอร์ <laughs> เออคือมีแบบก็แซวเขาเป็น feel แบบแซวแบบว่าถ้าดีขนาดนี้ต้องให้รางวัลแล้วนะคะอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วเขาก็บอกว่าแล้วเขาก็บอกว่าเหมือนอะไรไม่รู้อะแต่ว่าประมาณผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ซื้อเรียกว่าอะไรอะซื้อเทียนหอมมาให้แบบว่าอ่ะให้รางวัลเฮ้ยตอนนั้นแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยป๋ามากเลย <laughs> ใจดีมากเป็นคนที่แบบใจดีอะไรเงี้ยขี้ให้ของอ่ะขี้ให้มากอ่ะแบบขออะไรก็ให้อะไรเงี้ย <laughs> ไปเป่าอะไรเชีย ไม่ได้เป่าคุณพี่ทำของปะคะ <laughs> ไม่เคยทำของค่ะแบบอย่าอย่าพูดอย่างอะไรอย่างงี้เลยนะอย่าให้ทำเลยแค่นี้ก็แบบ <laughs> แค่นี้ก็แบบเหนื่อยแล้วอะอย่าให้เราทำเลยนะ <laughs> เขาเรียกว่าเอาความจริงใจเข้าสู้อะไรอย่างงี้เนี่ยแหละคือกลยุทธ์จริงแบบว่ารู้สึกไงก็พูดงั้นอะไรเงี้ยเขาจะรับรู้ได้ถึงสิ่งที่เราหวังดีแล้วก็ความจริงใจของเราเองใช่ป่ะพี่ <laughs> หรือไม่ใช่ <laughs> เอ้ยฟ้องน้องเนยพี่มีอะไรไม่ใช่มินแค่พูดว่าพี่เชยใจดีมินไม่ได้หลายใจ <laughs> no no ทิ้งป้าเราเหรอเอาอะไรไปทิ้งป้าไอ้ป้านั่นมันทิ้งเราเห็นไหมว่ามันอะไปเม้นให้หลายคนเลยไม่ว่าเป็น ซี จี เอ็ม รุ่นสามรุ่นสองนี่มันทิ้งฟอนต์ก่อนแล้วมันทิ้งฟอนต์ไปแล้วทุกคนไปโวยวายก่อน <laughs> โอ้ไม่ใช่เราไม่ใช่เราเลย
ไปแล้วจ้าไปแล้วนะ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 ปีโป้ไปที่ว่างไปที่มีไปที่ดีตอนนี้ฉันไม่ต้องการไปแล้วนะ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 ปีโป้ ที่มาสร้างลืมมันไปจะเบลอไปจางเยอะมาระวัง